ฮ่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับไปยัง กลับมาพบกันบรรยากาศหลังเลิกงานแล้วผมมื้อนี้ก็เฮ็ด โอ ที วันเสาร์ครับผมพี่น้องเลิกเร็วแน่อีกน้อยครับผมเลิกเที่ยงครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เลิกเที่ยงครับผมได้ได้โอซีสี่ชั่วโมงครับผมพี่น้อง <laughs> ก็มีคนเลยเด่นนี่ครับผม เออเขาปิดลมตัว นี่ครับผมพี่น้องเฮ็ดกันอยู่สองคน ไอ้วุฒิไอ้วุฒิก็ได้เฮ็ดอยู่ไอ้วุฒิเลิกไอ้บ่ายสามนะครับผมไอ้วุฒิเข้าหกโมงเช้า ผมเข้าไอ้แปดโมงเช้าเลิกเที่ยงนะครับผมก็ได้โอ สี่ชั่วโมงพอได้ค่า พอได้ค่าน้ำยาปรับผ้านุ่มค่าผงซักผ้าอยู่ครับผม <laughs> ดีก็บ่ได้เฮ็ดอยู่ครับผมสี่ชั่วโมงก็ได้ห้อยค่าเฮ็ดมือธรรมดาก็สองมือพอดีเนาะครับผมพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้ตื่นแต่เช้าเนาะวันหยุดว่าสินอนตื่นแต่เช้าเนาะ แต่ว่าก็พอดีแล้วครับผมเลิกงานไปก็ ซักผ้าซักแผลไว้พอดีครับผมพี่น้อง ปั่นจักรยานนำคนกันต้อยๆต้อยๆสิครับผมบรรยากาศเนาะ พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผมสวัสดีผู้ใดกำลังสิมานะครับผมพี่น้อง โรงงานผมก็สิมาวัง ประมาณสิ้นปีนี้แหละมั้งบ่สิ้นปีกับต้นต้นปีนี้แหละนะครับต้นปีหน้ากับ บ่ต้นปีหน้ากับสิ้นปีนี้แหละนะครับผมโรงงานผมก็สิมีคนเข้ามาอีกหลายอยู่นะครับผมคนไทยอีก โอ้แม่นห้าหกคนบอกครับผมสิมาอีกนะครับผมพี่น้อง สบาย บ่เมื่อยได้เฮ็ดงานสี่ชั่วโมงครับผมแต่ว่าตื่นแต่เช้าไปซื้อ นี่ครับผม พนักงานก็บ่ไกลดอกครับแต่ว่ามันฮักเดน ได้ขี่รถอ้อมมีซื้อพี่น้อง เฮ้ ให้กินจานตัว
ปกติมีอยู่เท่าไหร่ทอดไข่เหรอ
โอ้ ทอดไข่ครับวะ เมื่อเช้านี่ไอ้ซักผ้าไว้ครับผมพี่น้อง เบรกสิบโมงก็มาไอ้ มาป้ามาตากไอ้ผ้าพวกผ้าห่ม นี่นะครับผม นี่ครับ ซักผ้าไว้ เหลืออีกนิดนะยังไง โอ้ยเนาะ นี่ครับผม มือมือนี้ก็ที่ซักผ้าเมียนห้องไว้ มือก็สิบ่ได้อยู่พี่น้องมือจะไปอบรมนะครับผม ไปอบรมจากไอ้จักรยานครับผมมืออื่นนี่ โอ้ เมื่อย ฮ้อนนี่หลี ได้ไปซื้อน้ำอยู่ตัวนี้ครับผมแต่ผมสิมาไล่สู่ฟังพี่น้องว่าไอ้เฮ็ดไอโอ เฮ็ดโอวันเสาร์น่ะนะครับผมสี่ชั่วโมงนะ มันสิได้เท่าไหร่นะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วมันสิเป็นจากบาทนะครับพี่น้องผมเดี๋ยวผมผมสิมาไล่สู่ฟัง นะครับผม นั่งยี่หรอกเว้ยห้องกับบ่ได้เมียนอยู่ห้องหก เมื่อเช้านี้ลือสมบัติหมไฟเกียร์ไปซักนะครับผม เข้าไปซื้อมากินเฮียนะครับผม <laughs> บ่ฟ้าวดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไล่ให้ฟังนะครับผมชั่วโมง แต่ว่าชั่วโมงโอทีผมนี่ชั่วโมงละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เยนเนาะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เยน เดี๋ยวเบิ่งเลทเงินก่อนมื้อนี้เลทเงินเท่าไหร่นะครับผม มื้อนี้ผมถ่ายคลิปนะครับผมวันเสาร์ที่สี่พฤศจิกายนนะครับผมพี่น้องณตอนนี้เลทเงินอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามหกหนึ่ง นะครับผมพี่น้องใส่เบิ่งเลทเงินณปัจจุบันเด้อ นี่นะครับผมเลทเงินล่าสุดนี่พี่น้องนี่ นี่นะครับผม เงินมูลค่าค่าแลกเป็นเงินนาทีง่ายๆกระทานหนึ่งหมื่นเยนก็ได้อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย กว่าบาทนะครับผมพี่น้อง ไปนี่ผมสิมาไล่สู่พี่น้องฟังว่า เฮ็ดโอมื้อเนี่ยสี่ชั่วโมงนะครับผมคิดเป็นเงินไทยมันสิเป็นจากบาทนะครับผมชั่วโมงโอตกชั่วโมงละเท่าไหร่นะครับผมผมสิมาไล่สู่ฟังชั่วโมงโอผมนะครับผมชั่วโมงละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เยนนั่นนะครับผมนี่เป็นชั่วโมง โอ ที นะครับผม คูณ ศูนย์จุดสองสามหก เข้าได้กับงานหกหนึ่งบ่พี่น้อง คูณกับเรทเงินณปัจจุบันนะครับผมพี่น้องปั๊บ นี่ครับผมชั่วโมงนึงพี่น้อง ชั่วโมงนึงนะเฮ็ดงานนะครับผม โอ้ชั่วโมงนึงนะพี่น้องเฮ็ดโอนะครับผมเนี่ยผมจะได้อยู่ที่สามร้อยสี่บาทนะครับผมถ้ายึด เรทเงินณณปัจจุบันณไอตอนตอนนี้เด้นะครับผมเนี่ยสามร้อยสี่บาทนะครับผมพี่น้องคูณสี่เอาคูณสี่เนาะก็ได้คิดเป็นเงินไทยได้คูณสี่ปึ๊บ นี่ครับผมเฮ็ดงานสี่ชั่วโมงพี่น้องคิดเป็นเงินไทยแล้วก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบหก บาทนะครับผมเนี่ยอันนี้คิดคิดเป็นเงินไทยแล้วเด้ นะครับผมเพราะว่า สี่ชั่วโมงมันก็ได้หนึ่งพันสองร้อยกว่าบาทนะครับผมแล้วก็ถ้า มือหนึ่งแปดชั่วโมงเนาะก็ได้เฮ็ดแปดชั่วโมงก็จะได้อยู่ประมาณโอ้ สองพันสี่ สองพันห้าอยู่นะครับผมได้คิดเป็นเงินบาทเฮาแล้วนะครับผมพี่น้องนี่แหละนะครับผมก็สิประมาณนี่แหละนะครับผมเนี่ย มันอยู่ที่เลทเงินเด้พี่น้องชั่วโมงชั่วโมงสมมติว่าเลทเงินแพงๆเด้อผมจะไล่สู่ฟังเด้อ สมมติว่าเอาชั่วโมง โอ ที ผมนะชั่วโมงละ สองร้อยแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด เยนนะสมมติว่าเลทเงินเลทเงินสามสิบบาทเนาะ ศูนย์จุดศูนย์สาม พูดนะครับผมตกไปชั่วโมงละเกือบละสี่ร้อยบาทพอดีพี่น้องก็ได้เลทเงินแพงๆด้วยนะครับผม ผมสิไล่สู่ฟัง ตอนผมมาแรกๆอ่ะ ผมมาปีแรกๆเลยเลทเงินอยู่ประมาณยี่สิบเก้า ยี่ ยี่สิบเก้าบาทนะครับผมพี่น้องนี่แต่ผมจะเอาชั่วโมง โอ ที นะคูณคูณยี่สิบเก้าเบิ้งนะครับผม ศูนย์จุดสองเก้า ปั๊บพุ่นพี่น้อง ตกไปชั่วโมงละหนึ่งชั่วโมงละสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะครับผมอันนี้เป็นชั่วโมง โอ ที เด้นะครับผมแล้วมันค่าลงค่าแรงของผมนี่มันขึ้นอยู่กับเลทเงินพร้อมเด้พี่น้องมันขึ้นอยู่กับค่าเงินพร้อมเด้ ค่าเงินแพงเวลาเราเอาเงินบ้านเขาไปแลกเป็นเงินบ้านเราเราก็ได้หลายราคาเงินถูกเราเอาเงินบ้านเขาไปแลกเป็นเงินบ้านเราเราก็ได้น้อยจังซี่แหมมันบ่แม่นว่าได้สี่ห้าหมื่นสี่ห้าหมื่นตายโตเด้มันบ่แม่นเด้ครับผมเกิดว่า มือดีมือร้ายนะครับผมเลทเงินลงมาฮอดยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ก็โอ้ก็ที่จังอยู่เลยครับเพราะว่าฐานว่าฐานเงินเยนที่ญี่ปุ่นน่ะมันมันก็คงที่แล้วนะครับผมพี่น้องแต่ว่าเวลาเขาเอาเงินเดือนเขาออกมาแล้วเอาเงินในเงินเดือนเขาน่ะส่งกลับบ้านเอาเงินเอาเงินเยนไปแลกเป็นเงินบาทนี่ มันได้น้อยนะครับผมเพราะว่าเรทเลทเงินมันต่ำนะครับผมพี่น้องจากมันเกิดจากอย่างนี้นะครับผมมันเกิดจากปัจจัยหลายอย่างอยู่นะครับผมซาฟังข่าวฟังข่าวเขาว่าประเทศเขาก็ ขาดทุนหลายอย่างหลายเขาก็ เฮ็ดให้ค่าเงินเขาอ่อนแล้ววันนี้เขาเฮ็ดให้หานักลงทุนมาลงทุนในประเทศเขาอีกอย่างประมาณนี้แหละผมก็ ติดตามข่าวอยู่พี่น้องจักขึ้นง่ายบ่บุล่ะนะครับผม <laughs> ก็สร้างหอห้ามันเถอะครับผมพี่น้องมันก็สบายก็ยี่บ้านของอยู่ดอกมั้งคิดว่าเนาะ หาอยู่นี่ก็ เดือนหนึงก็ส่งบ้าน สามหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ก็พอพอได้อยู่นะครับผมก็บ่ถือกับว่าเมื่อยอยู่ปานใดก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์แน่อยู่นะครับผมก็บ่ได้ถือว่าไปบืนเฮ็ดปานนั้นนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าก็โอเคอยู่ดอก เนาะสำหรับผู้ใดเพิ่นสิมาก็สู้ๆแล้วก็คิดเอาดีๆนะครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดงานอยู่ประจำมีงานประจำเฮ็ดอยู่บ้านเฮาก็โอ้ผมเลยคิดยากนำอยู่นะครับผมถ้าเพิ่นตัดสินใจสิมาก็ได้ เอาง่ายๆถ้าหาเงินได้อยู่บ้านเฮานะพี่น้องเงินเดือน สามหมื่น อัพนะครับผมหรือว่าเหลือหากเราเดือนนึงเหลือเดือนละหมื่นกว่าบาท สองหมื่น สินะพี่น้อง บ่ต้องมานอกดอกนะครับผมบ่ต้องมาให้งานญี่ปุ่นดอกนะครับผมพี่น้อง เฮ็ดอยู่บ้านเฮาดีกว่าหรือว่าไปลองเมืองประเทศใหม่ดีกว่านะครับผมผมว่าอันนี้ผมจะบอกตรงๆเลยว่า อ่าณตอนนี้นะครับผมสำหรับคนที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในนี่เนาะอันนี้จากจากใจผมเลยนะครับแล้วผมก็คิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคนในญี่ปุ่นเนี่ยซิเว้าซิเว้าคำเดียวเลยว่า ตอนนี้นะครับผมณณณสถานการณ์ณปัจจุบันเด้นะครับผมผมผมเชื่อซะเหลือเกินว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนในญี่ปุ่นนี่สิบอกเลยว่าอย่ามาเถอะมาเฮ็ดงานน่ะคันมาคันมีเงินเรามามาเที่ยวดีกว่านะครับผมพี่น้องคือว่าอย่างคือว่า เลขเงินมันถูกถ้าเรามาเฮ็ดงานเมื่อยๆได้เงินเดือนเฮาเฮาได้เงินเดือนหลายก็สร้างว่าเฮาส่งกลับบ้านเฮามันก็ได้น้อยไหมพี่น้องเอาง่ายๆนะครับผมญี่ปุ่นนะตอนนี้บ่เหมาะสำหรับการมาเฮ็ดงานหาเงินพี่น้องเหมาะแต่สำหรับแบบว่ามาเที่ยวหรือว่ามาเล่นจังซี่เอานะครับผมแต่ว่ามันก็ก็ถ้าผู้ใดภาระบ่หลาย มาหาเงินไปสร้างเนี่ยสร้างตัวแบบบ่ได้กดดันเจ้าของหลายก็เออก็ดีอยู่ก็ก็เห็นด้วยอยู่สำหรับผู้เพิ่นสิมาก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ใดที่ว่าภาระหลายๆภาระเจ้าของหลายแล้วสิมาหาเงินส่งบ้าน สี่หมื่น ห้าหมื่น สี่อุ้ยยากเด้นะครับผมอันนี้ผมบอกตรงเลยนะครับผมยากครับผมพี่น้อง เอาง่ายๆตอนนี้ผมยืนพื้นอยู่แค่ สามหมื่น สามหมื่น ปลาย สี่หมื่น นี่ สี่หมื่น นี่ก็ยากแล้วของผมนะพี่น้องปกติส่งบ้านช่วงเลขเงินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดก็ส่งบ้าน สี่หมื่น สี่ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อยู่นะครับผมพี่น้องแฮงนับมือลงเลขเงินต่ำแฮงได้ส่งเงินไอ้น้อยน้อยลงบ่แม่นว่าเอาเงินไว้กินหลายกว่าเก่าเด้ เฮาก็ส่งเงินซ้ำเก่าหั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าเลขเงินมันถูกเวลาเอาเงินเอาเงินบ้านเขาไปแลกเป็นเงินบ้านเฮาแล้วนะ มันมันได้น้อยนะครับผมแต่ว่าก็อย่าอย่าท้อผู้ใดที่ว่าเรียนแล้วกำลังสิมากะสู้ๆเอาพี่น้องบางทีมาโลมันก็อย่างผมบอกเป็นหลายคลิปแล้วล่ะบางทีมามาเจองานงานดีเงินดีโอทีหลายจังซี่มันก็มีนะครับผม มองงาน งานบ่ดีโอทีน้อยได้เงินน้อยก็มีนะครับผมพี่น้องการมาเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนี่มันก็แล้วอยู่ที่กับ โชคชะตาดวงวาสนาเฮาพร้อมนะครับผมว่ามันจะไปเจอแบบใดนะครับผมพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับผมผู้ใดตัดสินใจสิมาผู้ใดสิมาบ่มากะตัดสินใจเอาคิดเอานะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากถามอิหยังกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับผมเดี๋ยวว่าทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เด้อนะครับผมกะสิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เลยนะครับผมพี่น้องก็ที่ขอตัวไปหา ตากผ้าตากแผลซักผ้าซักแผลแล้วก็เมียนบ้านซะก่อนนะครับผมมื้ออื่นก็สิไปอบรมจักรยานนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวเป็นจังใดได้ถ่ายคลิปบ่จังไดผมสิมาอัปเดตสู่ฟังนะครับผมสำหรับคลิปมื้ออื่นคลิปอบรมจักรยานนะครับผมพี่น้องมันสิถ่ายได้บ่ถ้าคนหลายผมก็สิบ่ถ่ายดอกนะครับผมก็สิมาสรุปสู่พี่น้องฟังเอาว่า เขาออกกฎมาแบบใดอีหยังจังใดนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังคลิปหน้านะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ขอฝากนะไปเด้อครับผมน้ำพริกกากหมูม่อนสั่งนะครับผมมีทั้งแบบน้ำพริกมีทั้งแบบธรรมดาผู้ใดมักแบบใดผู้ใดอยากซิมแบบใดก็ทักเข้าไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นไปให้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอหย่างจะถามอหย่างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผมพี่น้องหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมที่ผมจะขึ้นไว้ให้อยากให้เฮ็ดคลิปอีหยังอยากให้เว้าเรื่องอีหยังเกี่ยวกับการมาเฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่นนี่คอมเมนต์มาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปเว้าสู่ฟังถ้าผมเคยเจอนะครับผมถ้าผมบ่เคยเจอผมก็สิบ่เว้านะครับผมเพราะว่า มันบ่สามารถเว้าได้นะครับผมพี่น้องที่เว้าไปเฮ็ดคลิปไปนี่ก็คือว่าประสบการณ์โดยตรงที่มาแชร์สู่พี่น้อง ได้รับรู้ได้ฟังได้เบิ่งนำกันนะครับผมพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนสำหรับผู้ใดกำลังซิมานะครับผมพี่น้องผู้ใดคิดอยู่ก็คิดให้ดีๆนะครับผมพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนนะครับผู้ใดที่กำลังซิมาก็สู้ๆเอานะครับผมพี่น้องมาลองเบิ่งนะครับผมมันสิเป็นกระจังผมว่าบ่นะครับผมอย่าเฝ้าตัดสินใจนะอย่าเฝ้าตัดทิมเทียนะครับผมต้องมาลองเบิ่งสก่อนนะครับผมพี่น้องเอาก็จังว่านั่นแหละครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปหาซักผ้าซักแพรสก่อนเมียนบ้านเมียนของสก่อนนะครับผมสวัสดีครับ